ชาวบ้านรวมตัวต้านเหมืองแร่ลิกไนท์อำเภองาวจังหวัดลำปางหวั่นซ้ำรอยแม่เมาะ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่อำเภองาวจังหวัดลำปางเขากำลังวิตกกังวลกันมากเลยทีเดียวค่ะกรณีที่กำลังจะมีเหมืองแร่ลิกไนท์เกิดขึ้นใกล้ๆกับหมู่บ้านของพวกเขาเป็นเพราะว่าบทเรียนจากการที่เหมืองแร่ลิกไนท์ที่แม่เมาะทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันและก็มลพิษต่างๆมาช้านานนะคะ ความไม่มั่นใจว่าอนาคตพวกเขาจะต้องอยู่ในชะตากรรมเดียวกันหรือไม่ก็นำมาสู่เหตุการณ์นี้ค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์การรวมตัวกันรวมกลุ่มกันเพื่อต่อต้านการขุดเหมืองแร่ ติดตามเรื่องนี้จากคุณมัธยัสถ์อินมาวันนี้เรานำเสนอเป็นตอนแรกค่ะ
ชาวบ้านบ้านแหงเหนือหมู่หนึ่งและหมู่เจ็ดสำรวจดูน้ำในอ่างเก็บน้ำแม่เมืองเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านห้าหมู่บ้านและพื้นที่ทางการเกษตรอีกกว่า สี่พัน ไร่ในตำบลบ้านแหงอำเภองาวจังหวัดลำปางใกล้กับพื้นที่ทำเหมืองแร่ลิกไนท์แห่งใหม่แม้ในหนังสือที่บริษัทผู้ได้รับสัมปทานทำเหมืองแจ้งต่อสภาท้องถิ่นจะยืนยันว่าแหล่งน้ำและแม่น้ำเล็กๆสี่สายที่ชาวบ้านได้อาศัยอุปโภคบริโภคจะไม่ได้รับผลกระทบทว่าชาวบ้านกลับเห็นแตกต่างออกไปด้วยพื้นที่ทำเหมืองอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำอย่างไรเสียก็ย่อมได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ต้นน้ำต้นน้ำเลี้ยงตั้งแต่ลงแนวลงไปปุ่นหมดเลยอ่ะ
ใช่ละ
เด็ดลักติดรอเลี้ยงใน
เส้นเลือดใหญ่นี่มันมี
มีนี่ก็อ่างก็แม่หา
แม่เมือง
หลายเส้นเส้นใหญ่ๆแต่แต่นี่เขาห้อย
แหงแม่เมือง อืมเคยจะ
น้ำมันกันใกล้บ่ได้ละ
ไม่ได้กินละ
สิ่งที่ชาวบ้านเป็นกังวลคือเรื่องมลพิษจากฝุ่นควันและแหล่งน้ำเสื่อมโทรมจนตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับชาวแม่เมาะที่ต้องเผชิญกับการเจ็บป่วยเรื้อรังมานานนับสิบปีปฐมบทของเรื่องนี้เกิดขึ้นราวสามปีก่อนเมื่อนายทุนมากว้านซื้อที่ดินเกือบ สองพัน ไร่จากชาวบ้านเพื่อปลูกต้นยูคาลิปตัสแต่อีกสามปีให้หลังความจริงจึงถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อชาวบ้านเห็นหนังสือสัมปทานเหมืองแร่ที่อนุมัติโดยสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแหงซึ่งพวกเขามองว่าทำรวบรัดตัดตอนโดยไม่มีการทำประชาพิจารณ์และรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมจึงรวมตัวกันยื่นคัดค้านและต่อต้าน
ไปอยู่ทางไหนบ่ได้จะข้านถึงที่สุดนั่นเนาะเพราะว่า เฮานี่บ่มีบ้านที่อื่นจะไปอย่างคนอื่นเปิดมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยเปิดมีที่รองรับแต่คนที่เกิดบ้านแหงนี่นี่มันบ่มีที่รองรับ
มันมีตีรองรับ
ถ้าสมมติว่าเขาเฮาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเฮาจะไปทำมาหากินหยังอยู่อยู่ได้แต่เฮาบ่เคยทิ้งท่านเฮาจะไปทำมาหากินหยังเจ้าเฮานี่เออมื้อนี้นี่ก็พอทุเลาไปได้ ถึงวันนี้เฮาต่อสู้นี่นะต่อสู้เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาว่านะบ่มีที่จะทำมาหากิน
บ้านแหงเหนือหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ดมีชาวบ้านประมาณห้าร้อยครัวเรือนประชากรราว สองพัน คนมีโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอย่างละแห่งน้ำประปาชุมชนที่ใช้อุปโภคบริโภคและน้ำที่ใช้สำหรับการเกษตรมาจากป่าต้นน้ำพื้นที่สัมปทานเหมืองแร่นั่นเองมัธยะอินมาประเด็นในเจ็ดสีรายงาน
การต่อสู้ของชาวบ้านจะไปในทิศทางไหน และพวกเขาสามารถแสวงหาความร่วมมือจากใครได้บ้าง มาติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้นำเสนอเป็นตอนที่สองนะคะ